สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมสวนพริกพี่สาตอนเช้านะคะ อากาศสดชื่นมาก พริกก็งามมาก นี่สวนพี่สา นี่พันธุ์ซูเปอร์ฮอต ต้นพริกสูงแต่ก็ออกหมาก เจอเจ้าของกำลังเก็บพริกพอดี เป็นไงบ้างพี่สาวันนี้พริกซูเปอร์ฮอตกิโลกี่บาทแล้ว
ค่ะ วันนี้ขึ้น16 บาทแล้วค่ะ
โอ้16 บาทแล้ว
จ้า
2-3 วันก่อนยัง14 บาทเนาะ
จ้า
โอ้ดีดีดี
เพิ่มขึ้นน้อยนึงแล้ว <laughs> อ้าวตกเล็กตะวัน
โอ้ยตาหวานไปไหนก็ไปด้วย แต่พันยอดสนนี้ ยัง40เหมือนเดิมอยู่บ่
แม่นบ่ค่ะ ยังไม่จักราคาคุณแม่
อ๋อ
วันนี้
แต่อาทิตย์ก่อนยัง40เนาะยอดสน วันนี้ไม่ได้ขายเนาะ
มันยังไม่แก่เลยยังไม่เก็บ
มันยังไม่แก่ วันนี้เก็บกี่ถุง
2 ถุงค่ะ
ถุงละ10 กิโลก็เป็น20 กิโลเนาะ
จ้า
ถุงละ160นะพอได้ใช้ ยอดสนจะเตี้ยนะคะ แล้วก็ใบไม่เข้มเหมือนซูเปอร์ฮอต ฝั่งนี้จะเป็นยอดสน แต่ก็ดก ดกมาก มาตอกแรกไปไหนก็อยากไปด้วย